กราบสวัสดีนะครับ นี่ สวัสดีนะครับพี่ๆนะ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับ วันนี้ก็มีงาน หน้าไม้ ยิงปลานะครับลำที่ว่าง อยู่กระบอกหนึ่งตัวนี้จะมาลดราคานะครับ ลดราคาให้พิเศษนะครับตัวนี้ นะครับเป็นท้ายไม้พยุงนะทุกคน นะครับเป็นท้ายพยุง ให้ดูใกล้ๆหน่อยสวยๆเลยครับนี่ครับดู ลำนี้ เป็นท้ายพยุงนะครับมินิ นะเป็นมินินะครับ เป็นมินินะครับ เดี๋ยวผมไปหาที่วัดให้ก่อนครับแป๊บนึง ครับแคบหน่อยครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูครับ ตัวนี้จากราคาปกติ 3,000 เนาะ ตัวนี้จากปกติ 3,000 ผมจะขายแค่ 2,000 บาทนะลดไป 1,000 นะครับตัวนี้ จาก 3,000 ขาย 2,000 นะครับ เป็นย้ำว่าเป็นท้ายพยุงแล้วก็เป็นเซฟข้าง นะครับเป็นเซฟข้าง ซ้ายขวานะครับถ้า ปกติจะไม่ได้ราคานี้ ย้ำว่าปกติคือ 3,000 ช่วงชักตัวนี้นะครับช่วงชัก จะอยู่ที่64นะครับชัก64นะครับชัก64ปีกจะอยู่ที่50เซนนะครับปลายจะอยู่ที่30เซนนะครับ ชัก64ปลาย30ปีก50นะครับ ตัวนี้ความยาวรวม เมตร18เซน นะครับตัวนี้เป็นมินินะ ความยาวรวม118เซนนะครับเป็นยกยิงงานยิงไวยิงปลากายพวกเนี้ย ยิงปลากายผุดยิงตามพุ่มแบบเนี้ยนะครับ ยิงตามพุ่มซุ่มยิงนะพวกชะโดพวกอะไรเนี่ยตามพุ่มเนี้ยซุ่มยิง สบายเลยนะครับเนี่ย สบายเลย นะปกติ 3,000 ผมขายแค่ 2,000 นะครับถ้ามารับเองนะ 2,000 ก็ถ้าส่งก็มีค่าจัดส่งนะครับมีค่าจัดส่ง200แค่นั้นนะครับ แล้วก็มีเป็นผายิงหนูนะครับผายิงหนู อะไรวะ ตัวนี้ แขวนไว้ก่อน นะแล้วก็เป็นผายิงหนูนะครับเนี่ย ที่เขาสั่งอุตส่าห์แพ็คให้แล้วดูนะครับสภาพ ผมก็อุตส่าห์แพ็คให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ว่าจะส่งให้แล้วแต่ว่าลูกค้าก็ ไม่มีตังค์ นะครับก็ตอนจะเอาก็คือพร้อมทุกอย่าง นะครับ พอถึงวันจริงก็ไม่มีตังค์นะครับก็ นัดไปเรื่อยนะครับตั้งแต่ ตัวนี้คือก็ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์นะตั้งแต่ช่วงก่อนสงกรานต์แล้วก็หลังสงกรานต์เนี่ยจนสิ้นเดือน เงียบหายไปเลยนะครับ ก็เอามาขายให้ท่านอื่นนะตัวนี้ติดเลเซอร์เรียบร้อยนะทุกคนติดเลเซอร์ แล้วก็เป็นงานไม้มะค่าด้วยนะครับ เป็นผา นะเป็นผายิงหนูนะครับผม โอ้ลูกค้านะ ขนาดเก็บมัดจำนะทุกคน ขนาดเก็บมัดจำแท้ๆก็ไม่วายที่จะหลุดเหมือนเดิม ลูกดอกก็สั่งไป2อัน3อันเตรียมสั่งติดเลเซอร์นี่แหละปัญหามัน นะครับผมต้องซื้อเลเซอร์มาติดให้อีก นะครับ ก็ต้องรอท่านที่เขาจะเอาใหม่ นะครับ นี่ครับ นี่ ลูกดอกก็2ดอก นะถ้าใครจะเอาตัวนี้นะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับก็คือมีว่างอยู่ มันมีที่ตั้งไอ้นี่ที่ตั้ง red dot ตัวนี้ แต่ red dot ผมตั้งให้เรียบร้อยแล้วไปถึงก็ยิงเลยอย่างแม่นๆเลยแหละ อย่างแม่นๆเลยแหละ นะครับรอเป็นเดือนนะทุกคน ถ้าคนมันจะเอาจริงมันต้องได้นะทุกคนเนาะ ก็คือถ้าคนมันจะเอาจริงๆมันก็ต้องได้แหละ นะครับมันก็ต้องเตรียมไว้รอเนาะใช่ไหม แล้วก็ปล่อย ให้เวลาสอง นะครับตั้งแต่ก่อนสงกรานต์นะทุกคน อุตส่าห์แพ็คอย่างดี 3 ชั้น 4 ชั้นทุกคน เนี่ยนี่เลย นะครับนี่ อย่างสวยอะครับเนี่ย เป็นงานไม้มะค่า นะครับไม้มะค่าดำๆเลยนี่ใส่เป็นครอบสแตนเลสให้นะครับตัวนี้ ครอบสแตนเลสไกมี safe นะครับเนี่ย ต้องใส่ลูกก่อนนะถึงจะ safe ได้ เนี่ย ตัวนี้ก็80 เซนนะมีเลเซอร์นะทุกคนเนี่ยกด นี่ เป็นเลเซอร์นี่ครับเห็นไหม นี่ เป็นเลเซอร์ยิงเลยตัวนี้ ตัวนี้ราคาปกติมัน 2,000 กว่าบาท นะปกติมัน 2,000 กว่าบาทผมขายให้ราคา 2,000 ถ้วนเลยตัวนี้รวมส่ง นะแต่ว่าตัวนี้ ตัวยิงปลาตัวนี้ก็คือ 2,200 รวมส่ง นะ ยิงหนูลำนี้1คือมันเป็นไม้มะค่านะครับแล้วก็2มันเป็นเลเซอร์มีเลเซอร์เรียบร้อยติดเลเซอร์ให้เรียบร้อยอย่างแม่นๆเลยแหละ นะครับ ครอบไกเลสตัวนี้เอาไป 2,000 รวมส่งนะครับ 2,000 รวมส่งเนี่ย80 เซน ยาง1คู่นะครับลูกดอก1ดอกนะครับแถมให้นี่ครับ งานไม้มะค่านะครับนี่งานไม้มะค่าสวยๆเลยทุกคนนี่โซน นะเอาไว้เวลาไปสั่นตอกนะ เวลาสั่นตอกนะครับเนี่ยสั่นตอกแล้วก็มีเลเซอร์นะครับกดเลเซอร์ปุ๊บก็ มีเลเซอร์ให้ยิงอยู่แล้วแม่นแน่นอนนะครับเพราะว่าผมตั้งเรียบร้อยแล้วเลเซอร์นะครับ แม่นแน่นอน แล้วก็ยิงได้เลย จุ๊บครับนี่กดปิด นะมันจะจับถนัดมือเลยเนี่ยมันจะอยู่ตรงด้านหลังพอดีเนี่ยครับนี่ ปึ๊บแล้วก็กดปิดปึ๊บเนี่ยครับนะนี่ นะถ้าท่านไหนสนใจก็เนี่ยครับ2บอก นะ จะเอาเป็นงานยิงปลาลำนี้ ก็ได้นะครับ 2,200 รวมส่งตัวนี้เป็นท้ายพยุงรางประดู่เซฟข้าง นะครับเซฟข้าง ตัวนี้เป็นผายิงหนูนะครับงานไม้มะค่านะมะค่าแต้ นะครับครอบเลสติดเลเซอร์ให้เรียบร้อย นะ ตัวนี้ 2,000 รวมส่งโอเคครับผม มี2บอกเนี้ย นะครับ มีวาง2บอกนี่แหละก็คือถ้าเขาจะเอาเขาเอาไปนานแล้วนะทุกคนเดี๋ยวให้ดู ใกล้ๆ เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นไก่นกเซฟข้างนี่ครับนะ เป็นพยุงออกลายไฟนะสวยนะครับนี่ครับสวยนี่ ตัวนี้ ปกติ 3,000 ขาย 2,000 ครับพร้อมใช้งานนะอุปกรณ์ผมแถมให้ยาง1คู่ นะครับยาง1คู่แล้วก็กระบอกสาย นะครับแล้วก็กระบอกสาย นะครับกระบอกสาย PE พร้อมนะครับ แถมให้เนาะ นะครับ ไอตัวนี้ลูกค้าจะมารับเองวันที่16เนี่ยลำนี้ก็เก็บไว้ให้เขาตัวนี้พี่เขาเอามาเปลี่ยนรางใหม่ รางมันคดไม่รู้พี่เขาซื้อมาจากค่ายไหนไม่รู้มันคดนะครับ มันคดมันงอ พี่เขาให้ผมเปลี่ยนให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ นะครับนี่ อุปกรณ์ก็คือผมจะแถมยาง1คู่กระบอกฝาย แล้วก็ลูกดอกนะครับยางละ1นะ เนี่ยสำหรับตัวยิงหนู นะครับ80 เซนนะให้ดูตรงที่แสงสว่างนะ เนี่ยครับนี่เห็นไหม งานไม้มะค่าติดเลเซอร์เรียบร้อยครอบเลสนี่เงาเงา เนี่ยครับผม นะถ้า ท่านไหนชอบก็ทักมาได้เลยมีของพร้อมส่งให้เลยครับนะครับสั่งก็ถ้าไม่ติดเสาร์อาทิตย์ก็คือส่งให้ได้เลยเนาะ ส่งให้ได้เลยครับผม นะมี ส่งให้ได้เลย โอเคครับผม สำหรับเบอร์โทรครับเดี๋ยวฝากเบอร์โทรนิดนึงเผื่อเป็นลูกค้าใหม่ก็เบอร์โทรกับ ID Line อันเดียวกันเลยเนาะ 0986253806 นะครับเบอร์โทร ID Line อันเดียวกันเลยครับผม 0986253806 ครับสวัสดีครับ